สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็พามาชมบอนสีนะคะ สวยๆเลยนะคะ ทั้งหมดเอ่อสามสิบหกกระถางนะคะ ทั้งหมด สามสิบหก กระถาง เป็นอยู่ในกระถาง สี่ นิ้วนะคะ สี่ นิ้ว สามสิบห้า กระถาง อีกหนึ่งกระถางอยู่ใน อีกหนึ่งต้นนะคะ อีกหนึ่งต้นอยู่ในกระถาง ห้า นิ้วนะคะ แล้วก็บอนสีที่พามาใน คลิปนี้นะคะ เป็นคลิปไลฟ์สดผ่าน YouTube นะคะ ก็จะเป็น บอนสีที่ขยายพันธุ์โดยการผ่าหัว นะคะ ผ่าหัว แล้วราคาที่อยู่ในคลิปนะคะ ในคลิปใน YouTube นี้เป็นราคาที่รวมจัดส่งเรียบร้อยแล้ว ของเราตอนนี้นะคะ ก็คือลูกค้าโอนเงินนะคะ ส่งสลิป ส่งที่อยู่เราจัดส่งต้นไม้ให้นะคะ ตอนนี้ยังไม่มีเก็บปลายทางนะคะ โอเคนะคะ เริ่มเลยต้นแรกนะคะ นางรากสดนะคะ นางรากสดแม่ป้ายนะคะ แม่ป้ายต้นนี้อยู่ที่ สองร้อย บาท สองศูนย์ศูนย์ รวมส่งนะคะ สองศูนย์ศูนย์ รวมส่ง ต้นถัดมานะคะ ต้นถัดมาเป็นเทพสายรุ้ง เทพสายรุ้งป้ายสวยๆเลยนะคะ เทพสายรุ้งนะคะ แบบนี้นะ ราคาอยู่ที่ ห้าห้าศูนย์ นะคะ ห้าห้าศูนย์ รวมจัดส่ง ส่วนต้นนี้นะคะ เป็นเรนูนครนะคะ หนึ่งกระถางมีสองต้น หนึ่งกระถางมีสองต้นนะคะ ป้ายเรียบร้อยละ หนึ่งกระถางมีสองต้นนะคะ อยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาท สี่ห้าศูนย์ สี่ห้าศูนย์ นะคะ และต้นถัดมาค่ะ ต้นนี้เลยนะคะ ต้นนี้เลยนะคะ เป็นเมืองเกาะเกร็ดนะคะ ป้ายนะคะ ป้ายสวยๆเลย แล้วเขาก็เป็นรูปหัวใจด้วย นี่ค่ะ ไปรูปหัวใจด้วยเมืองเกาะเกร็ดนะคะ สูงประมาณสัก สิบห้า เซนอยู่ในกระถาง สี่ นิ้ว ราคานะคะ ราคาที่ ห้าศูนย์ศูนย์ ห้าร้อย บาทรวมส่งนะคะแล้วก็จะมีรวยล้นฟ้านะคะ รวยล้นฟ้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท มีทั้งหมด สาม กระถางนะคะ มีทั้งหมด สาม กระถาง รวยล้นฟ้ามีทั้งหมด สาม กระถางนะคะ ส่วนถัดมานะคะ ถัดมาจะเป็นนะคะ ถัดมาจะเป็น ยอดมงกุฎนะคะ ยอดมงกุฎด่างนะคะ กระถางนี้อยู่ที่ สองร้อย บาท สองร้อย บาทนะคะ กระถางถัดไปยอดมงกุฎด่างเช่นกันอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ สามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ กระถางนี้อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ สามร้อยห้าสิบ บาท และ ต้นนี้อยู่ในกระถาง ห้า นิ้วนะคะ ห้า นิ้วนะคะ นะ ห้า นิ้วนะ ด่างทุกใบ ด่างสวยมากนะคะ ด่างสวยมาก นี่นะคะ ใบที่หนึ่งนะ นี่คือใบที่หนึ่งนะคะ ใบที่สองนะคะ แล้วก็มีหนึ่งหลอดที่กำลังจะกางใบ อยู่ในกระถาง ห้า นิ้ว ราคาอยู่ที่ ห้าร้อย บาท ห้าร้อย บาท ส่วนด้านข้างตรงนี้จะเป็นศิลาหุ้มซอ ศิลาหุ้มทองนะคะ ศิลาหุ้มทองสูงประมาณสัก สิบห้า เซนฟอร์มกอเหมือนกันนะคะ มีสองกระถางนะคะ มีสองกระถางเนาะนะคะ มีสองกระถาง ราคาอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาท รวมส่งนะคะ ต่อกระถางนะ กระถางละ สองร้อยห้าสิบ บาท อันนี้เป็นกระถางที่หนึ่งนะคะ นี่เป็นกระถางที่หนึ่ง และอันนี้เป็นกระถางที่สองนะคะ กระถางที่สอง ศิลาหุ้มทอง สองร้อยห้าสิบ บาท รวมจัดส่งนะคะ รวมจัดส่ง ถัดมาต่อมานะคะ ต่อมานี่ค่ะ แถวนี้เลย แถวนี้เลยเขาชื่อว่าเทพอารี เทพอารีนะคะ เทพอารี เป็นบอนกาบมีแข้งหนึ่งในสี่สิบบอนเทพนะคะ เทพอารี เทพอารีนะคะ กระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท มีทั้งหมดสามกระถางนะคะ สามกระถางเทพอารีนะคะ เทพอารี ต่อมาเป็นสีเขียวเข้มๆอย่างนี้เลย เขาชื่อว่าหยกกำมะหยี่ หยกกำมะหยี่แล้วก็มีสามกระถางเช่นกัน หยกกำมะหยี่กระถางละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ รวมจัดส่งนี้นะคะ หยกกำมะหยี่ โตขึ้นเขาจะเป็นพื้นใบสีเขียวเข้ม กระดูกดำ ก้านดำนะคะ เลี้ยงนอกตู้ได้นะคะ หยกกำมะหยี่มีสามกระถาง สามกระถาง และข้างๆนะคะ จะเป็นศิลาหุ้มทองหน้าแดงแบบนี้นะคะ ศิลาหุ้มทองหน้าแดงอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ สองร้อยห้าสิบบาทรวมส่ง ส่วนด้านนี้จะเป็นศิลาหุ้มทองหน้าเขียว หน้าเขียวนะคะ หน้าเขียวนะ หน้าเขียวนะคะ อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ หน้าเขียว สองร้อยห้าสิบบาท และกระถางนี้นะคะ ก็ศิลาหุ้มทองเหมือนกันนะคะ หน้าเขียว หนึ่งกระถางมีสองต้น หนึ่งกระถางมีสองต้นราคาอยู่ที่ สี่ร้อยบาทนะคะ สี่ร้อยบาท และด้านล่างนะคะ ด้านล่าง ด้านล่างนะคะ อันนี้จะมีบอนสีที่ชื่อว่า สิบหมื่นนะคะ สิบหมื่น สิบหมื่น กระถาง ราคากระถางละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท มีสองกระถางนะคะ สิบหมื่น กระถางละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ มีสองกระถางนะคะ สิบหมื่น กระถางละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท รวมจัดส่ง ค่ะ แล้วก็สวยๆแบบนี้เลย เป็นบอนป้ายนะคะ ชื่อว่านพเก้า นพเก้านะคะ อยู่ที่ สามร้อย บาทนะคะ สีสวยๆหวานๆอย่างนี้เลยนะคะ นพเก้า สามใบนะคะ สามใบหนึ่งหลอด ป้ายทุกใบนะคะ ป้ายทุกใบ สามร้อย บาทนะคะ สามใบหนึ่งหลอดนะคะ หลอดใหม่กำลังมาแล้ว ข้างๆสวยไม่แพ้กันเลย สาวนครชัยศรี สาวนครชัยศรี ราคาอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ แปดร้อยห้าสิบ บาท อ่า ปู่สิทธิ์นะคะ ปู่สิทธิ์เป็นบอนกาบ มีแข้งนะคะ เป็นบอนกาบมีแข้งนะคะ อยู่ที่ ห้าร้อยนะคะ ห้าร้อย บาทนะคะ ห้าร้อย บาท ปู่สิทธิ์ และก็นี่เทพสายรุ้งก็เป็นบอนกาบเหมือนกัน สี่ร้อย บาทนะคะ สี่ร้อย บาท สี่ร้อย บาทค่ะ ด้านข้างนี้นะคะ ตรงกลางนี้ทรัพย์เจริญ ทรัพย์เจริญอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ บาท ป้ายทุกใบนะคะ ป้ายทุกใบ แล้วก็ใกล้เคียงกันนี่อสงไขยนะคะ อสงไขยมีสองกระถางนะคะ อสงไขยมีสองกระถาง กระถางละ สามร้อย บาท รวมจัดส่งนะคะ อสงไขย กระถางละ สามร้อย บาทนะคะ รวมจัดส่งนะคะ ป้ายเหมือนกันนะคะ ป้ายเหมือนกันนะ เดี๋ยวพยายามให้ชัดๆนะคะ บางทีแสงเนาะ ป้ายเหมือนกันนะคะ อสงไขยนะคะ อสงไขยเดี๋ยวหยิบ ให้ชมนะคะนี่ค่ะอสงไขยนะคะ อสงไขยนะราคาอยู่ที่กระถางละสามร้อยบาทนะคะแล้วก็ถัดมานะคะถัดมาตรงนี้นะคะตรงนี้เป็น นะคะตรงนี้เป็นธาตุบางแก้วธาตุบางแก้วอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะคะธาตุบางแก้วสามร้อยห้าสิบบาทแล้วก็มีชายชนป้ายทุกใบเลยนะคะป้ายทุกใบเลย ชายชนอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะราหูอมจันทร์นะคะหนึ่งใบนะคะหนึ่งใบป้ายแล้วหนึ่งใบหนึ่งหลอดอยู่ที่สองร้อยห้าสิบและก็นี่นะคะนำโชคนะคะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะมีสามกระถางราคาเท่ากันเลยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะกระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนี่นำโชคกระถางที่หนึ่งนะคะ อ่ากระถางที่สองนะคะกระถางที่สองนะ แล้วก็นี่กระถางที่สามนะคะกระถางที่สามนะคะกระถางที่สามวันนี้ก็จะมีทั้งหมดสามสิบหกกระถางนะคะที่อยู่ในคลิปคลิปนี้นะคะคลิปคลิปนี้นะคะก็ลองชมดูนะคะว่าชอบ ต้นไหนมีต้นไหนที่ถูกใจนะคะก็ทักทายได้เดี๋ยวจะวางในส่วนของข้อมูลเบอร์โทรติดต่อนะคะ ไลน์ แอด Facebook นะคะสำหรับท่านที่สนใจนะคะแล้วก็ชอบต้นไม้ต้นไหนนะคะทักทายนะคะทักทายสอบถามได้นะคะราคาก็ตามในคลิปนี้เลยนะคะราคาตามในคลิปนี้เลยนะคะ เป็นราคาที่รวมจัดส่งเรียบร้อยแล้วนะคะเป็นราคาที่รวมจัดส่งเรียบร้อยแล้วส่งทางไปรษณีย์ไทยแบบ อี เอ็ม เอส นะคะจัดส่งให้นะคะก็พรุ่งนี้นะคะเหน่งไลฟ์วันที่สิบหกนะคะตุลาคมปีหกห้านะคะปีหกห้านะคะปีหกห้านะลูกค้าสามารถชมบอนสีสวยๆได้นะคะถูกใจต้นไหนทักมาได้เลยด้านด้านหน้านะคะจะเป็นต้นแม่ทั้งหมดเลย ของที่สวนเรานะคะเป็นต้นแม่นะคะเป็นต้นแม่เนาะ ก็ขอนะคะในส่วนตรงนี้นะคะขอมาแบ่งแบ่งนะคะแบ่งบอนสวยๆนะคะแบ่งกันชมนะคะในราคาน่ารักน่ารักนะคะสนใจต้นไหนก็ทักทายมาได้นะคะสวัสดีค่ะ